สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 494 เรียนสอบถามครับ กรณีจ่ายเงินประกันสังคมมาเกิน 180 เดือนแล้ว เท่าที่ฟังคือจะต้องได้รับบำนาญทางเลือกเดียว ดังนั้นหากเสียชีวิตก่อนอายุ 55 ปีทายาทจะได้รับอะไรบ้างครับ คือการได้รับบำนาญเนี่ยนะครับ คนที่มีสิทธิ์คือตัวเราเท่านั้น ถ้าตัวเราไม่ได้มีสิทธิ์คือเสียชีวิตไปก่อนเนี่ย คนที่จะมารับแทนเราจะไม่มีทางได้รับเป็นบำนาญครับ จะเป็นบำเหน็จเท่านั้นครับ ส่วนเรื่องสิทธิอื่นๆ คุณไปดูคลิปอื่นก็แล้วกัน เพราะผมตอบไปบ่อยแล้วเดี๋ยวจะซ้ำเกินไป ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิน 180 เดือนเนี่ย ถ้าจะได้บำนาญก็แปลว่าเราต้องมีชีวิตอยู่ แล้วเราไปรับเมื่ออายุครบ 55 เราได้เป็นบำนาญแน่นอนครับ ไม่มีทางเลือกอื่น แต่ถ้าเสียชีวิตก่อน หรือเสียชีวิตหลังจากรับบำนาญไปแล้วไม่ถึง 60 เดือนก็ตาม เงินที่จะตกถึงทายาทจะเป็นรูปแบบบำเหน็จเท่านั้น ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ